ในคลิปนี้นะครับทุกคนผมจะเอานะครับ adriano นะครับไปดวลกับผู้รักษาประตูนะครับอย่างดอนนารุม่านะครับทุกคน เดี๋ยวเรานะครับมาดูค่าพลังของ adriano กันเลยนะครับ adriano ร่างนี้นะครับก็เป็นกองหน้าตัวเป้านะครับแล้วก็ค่าพลังที่โดดเด่นเลยนะครับก็คือเรื่องของการจบสกอร์นะครับแล้วก็ความเร็วนะครับแล้วก็ความแข็งแกร่งแล้วก็พลังการยิงนะครับทุกคน ก็ค่าพลังต่างๆครับก็มีประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังของผู้รักษาประตูกันเลยนะครับ ต่อมานะครับทุกคนเราจะมาดูค่าพลังของดอนนารุม่ากันนะครับ ดอนนารุม่าร่างนี้นะครับทุกคนเป็นผู้รักษาประตูนะครับตัวรุกนะครับทุกคนแล้วก็ค่าพลังเนี่ย ผมมองว่าค่าพลังตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะน้อยกว่านะครับวันเดซาแล้วก็ คาซิยัสนะครับทุกคนที่ผมรีวิวนะเพราะว่าผู้รักษาประตูเนี่ยตัวที่ผมรีวิวเนี่ยจะมี3ตัวหลักประมาณนี้นะครับ ก็คือดอนนารุม่าเนี่ยก็คือมันจะเด่นนะครับในเรื่องของการ รับรู้นะครับของโกนะครับก็คือคล้ายๆกับ คาซิยัสเลยนะครับแต่ว่าคาซิยัสเนี่ยค่าพลังต่างๆเนี่ยจะดีกว่านะครับทุกคนประมาณนี้นะครับแล้วก็ค่าพลังการกระโดดเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน้อยเลยนะครับแต่ว่า มันก็เป็นผู้รักษาประตูที่มีความสูงนะครับก็คือสูงที่196เลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับแล้วก็ skill นะครับทุกคนก็มีมาให้อยู่ถึง4 skill นะครับทุกคน ก็ค่าพลังนะครับก็มีประมาณนี้นะครับทุกคน ตอนนี้นะครับทุกคนเราเข้ามาสู่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเล่นให้ดูแค่ ID Adriano เหมือนเดิมนะครับทุกคนส่วนค่าความฟิตนะครับผมปรับให้อยู่ในเกณฑ์ปกติทั้ง2ทีมเลยนะครับมาดูจังหวะแรกครับก็ดำทัดไปครับแล้วก็ลองซัดเกือบเต็มข้อดูแล้วก็เรียบร้อยครับแบบนี้นะครับลูกนี้ค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยนะครับทุกคนแล้วก็ สวยงามเลยนะครับเป็นรูปที่แบบว่าเปิดคลิปเลยนะลูกนี้เป็นโอกาสยิงครั้งแรกแล้วก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากันนะครับเพื่อนๆถ้าดีใจก็โคตรเฟี้ยวเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นระยะที่เกือบไกลนะครับทุกคนประมาณปลายกรอบเขตโทษแต่ว่าลูกนี้มันยิงค่อนข้างที่โดนแรงเลยนะครับคือลูกมันพุ่งสูงขึ้นไปเลยนะครับ ดอนนารุม่านะครับก็เป็นนักเตะที่ค่าพลังผู้รักษาประตูผมว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับแต่ว่าผมยังไม่เคยทำคลิปดวลเลยนะอันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับแล้วก็ หุย โอ้โหลูกนี้คือมันเซฟได้นะครับแต่ว่ามันเซฟไม่อยู่นะครับลูกมันแรงเกินนะครับทุกคนเลยผมงงเลยนะลูกนี้นะ เรามาดูภาพช้ากันครับเพื่อนๆลูกนี้เนี่ย คือมันเซฟได้แล้วนะทุกคน เนี่ย โอ้โหแต่ว่าลูกมันรุนแรงเกินไปครับ มาที่ไอโน่ครับทุกคนแล้วก็ปั่นโค้งครับลูกนี้โอ้โหไปติดหัวเฉยทุกคนไปติดกองหลังนะลูกนี้ประตูไม่ได้เซฟนะ ผมยิงไปติดกองหลังเองนะ ไอโน่ครับเราจะลองยิงปั่นโค้งระยะนี้ดูครับเพื่อนๆโอ้โหติดอีกแล้วนะครับแม่งติดตลอดเลยนะครับกองหลังนะแม่งติดดีชิบหาย มาครับระยะนี้ลองปั่นโค้งดู โอ้โหชนเสานะแต่ลูกนี้มันวิถีบอลดีนะรู้สึกว่าอาร์เนโน่ยิงดีนะครับแล้วก็ปั่นโค้งดีด้วยนะครับทุกคนนะจากที่ผม test ดูนะประมาณ2คลิปแล้วนะ เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยไปดวลกับวันเดซานะ แต่ว่าตอนเจอวันเดซานี่วันเดซาเนี่ยเซฟดีมากนะครับเพื่อนๆ ลูกนี้ลองแย่งแล้วลองยิงระยะนี้ดูครับประมาณลูกหักข้อนะครับ แต่ว่าลูกนี้คือโอกาสเข้าเนี่ยผมว่ามัน 0% เลยนะ เพราะว่ามันเป็นระยะที่มุมแคบแล้วก็มันยัง จัดระเบียบร่างกายยังไม่ดีนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมเปิดทิ้งเลยนะครับเปิดไปประมาณนี้ครับให้อีกฝั่งหนึ่งมันได้บอลนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมก็จะเทสให้ดูแค่ครึ่งเดียวนะครับทุกคน เพราะว่าอาร์เรโน่นะครับเท้าขวาเนี่ยจากที่ผมลองเล่นดูนะรู้สึกว่าเท้าขวามันยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอาร์เรโน่เป็นนักเตะที่ ยิงเท้าข้างไม่ถนัดไม่ดีเลยนะครับอยู่ในเกณฑ์ต่ำเลยนะครับ มาตรงนี้ผมลองยิงระยะนี้ดูครับดำทัดไปโอ้โหติดอีกแล้ว ดำทัดครับเอาซีดานเทิร์นนี่หว่าเอาใหม่ครับทุกคนตั้งใหม่ ประมาณนี้ครับแล้วก็ลองยิงดูครับโอ้โหติดบล็อกตลอดนะ ผมยิงไงติดบล็อกดีจังวะ แล้วกองหลังมันลงมาเร็วด้วยนะ ยิงดูครับลูกนี้อุ้ย สวยนะครับลูกนี้ ลูกยิงมันแรงมากนะครับลูกยิงมันพุ่งเช็ดขึ้นไปสวยงามเลยนะครับ แล้วก็ท่าดีใจของอาร์เดโน่นี่แม่งแต่ละท่าแม่งโคตรเท่เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากันระยะนี้ของอาร์เดโน่นะ คือที่ผมให้ทุกคนสังเกตเนี่ย คือลองสังเกตวิถีบอลนะครับที่มันยิงออกไปนะคือมัน แต่ลูกเนี่ยมันสวยมากนะเพื่อนๆ ก็คือมีแต่ลูกงามๆเลยอ่ะทุกคน ดอนดูมามันได้เซฟยังวะได้แล้วนี่หว่าแต่ว่าลูกนั้นเซฟแต่ได้ยิงเข้าระยะนี้ครับทุกคนเต็มข้อไปน่าจะออกไหม ลูกนี้ไวมากนะลูกนี้แรงเลยนะทุกคนผมยิงเกือบเต็มแม็กอะนิดเดียวครับกดอีก แป๊บนึงก็คือเกือบเต็มแม็กนะครับเนี่ยภาพช้าดูนะครับดูความแรงของลูกบอลนะเพื่อนๆเนี่ย รุนแรงจริงอาเดโน่ค่าพลังเนี่ย98นะในการยิงอะค่าพลังการยิงอะถือว่าเยอะเลยนะครับ ระยะนี้ดูครับทุกคนประมาณครึ่งหลอด โอ้โหเซฟนะเกือบเซฟไม่อยู่นะครับดอนนารุม่านะ รุนแรงจริงครับอาเดโน่ยิงอ่ะถือว่าโหดเลยนะครับตัวนี้ ว่ามีความเร็วมีความแข็งแกร่งด้วยแม่งครบเครื่องจริงนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมยังชอบหลุยส์ซัวเรสมากกว่านะครับอันนี้คือกองหน้าเบอร์หนึ่งของผมนะครับหลุยส์ซัวเรสเนาะ ให้มาที่อาร์เดโน่ครับมาระยะนี้เพื่อนๆดับเบิลทัช แล้วก็ซัดไปครับ ติดอีกแล้วติดกองหลังอีกแล้ว กองหลังแม่งแข็งแกร่งเหลือเกินนะครับ น้ำทัดครับทุกคนระยะนี้โอ้โหโดนอีกแล้วแม่ง ผมรู้สึกเบื่อกองหลังมากเลยครับแล้วกองหลังแม่งก็มีแต่ตัวใหญ่ๆด้วย หาจังหวะดีก่อนนะครับ ระยะนี้ทุกคนดูจะเข้าไหม โอ้โหยิงเต็มข้อแม่งออกเลยว่ะลูกนี้ ถือว่าค่อนข้างที่ดีนะครับ adriano ผมว่ามันก็เก่งเลยนะครับตัวนี้นะ ครบเครื่องดีครับความแข็งแกร่งอะไรเหมาะกับเป็นกองหน้าตัวจบสกอร์นะตัวนี้แต่ว่ามันมีความไวด้วยความเร็วก็แหละ แล้วมันเก่งด้วยทุกคน ลองดูระยะนี้ดูนะทุกคนจะเข้าหรือเปล่า โอ้โหลูกนี้มันยิงได้ไงวะทุกคนลูกยิงเรียบนะครับลูกนี้นะ เพราะว่าผมกดเกือบเต็มข้อนะกดประมาณครึ่งหลอดอะ ครึ่งหลอดแบบปลายๆอะทุกคน แต่มันเป็นลูกเรียบเฉยทุกคนนี่ผมงงนะเพราะว่ามันไม่มี skill ลูกยิงผีจับยัดนะแต่มันยิงลูกเรียบได้ไงวะ ประมาณนี้ โอ้โหลูกนี้ไม่เรียบเลยครับลูกนี้ลอยไปเลยนะครับ หรือว่ามันเป็นเพราะว่า อัปเดตใหม่วะอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ แต่ว่า adriano รู้สึกว่าคลิปนี้ยิงดีกว่าคลิปที่แล้วนะ คลิปที่แล้วนี่ผมว่าเออเลยนะครับ รู้สึกว่ามันอ่อนเลยนะครับเอาใหม่ระยะนี้ เมื่อกี้นี้ผมยิงยังไงวะมันเป็นลูกต่ำๆอ่ะทุกคนอันนี้ สงสัยอยู่อันนี้ผมกำลังงงอยู่นะครับ ผมยิงยังไงของผมกันแน่วะ ลูกมันวิถีบอลสวยนะครับ อันนี้ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับทุกคนก็คือผมจะ test ให้ดูแค่ครึ่งเดียวนะครับเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดูนะสำหรับ adriano นะ มาระยะนี้เราจะลองปั่นโค้งดูครับ เฮ้ย adriano บิเคอร์เลอร์จริงทุกคน สวยงามครับลูกนี้ ปั่นโค้งสวยเลยนะครับแต่เรามาดูภาพช้ากันนะครับ ระยะนี้ก็เป็นระยะปลายๆกรอบเขตโทษนะครับก็คือสวยเลยนะผมว่ามันปั่นดีเลยนะครับวิธีบอลมันสวยนะ แต่ว่ามันดูลูกบอลเนี่ยเหมือนเบาๆแต่ว่าวิธีปั่นโค้งมันดูสวยดีอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆน่าจะ test ให้ดูได้อีกสักหนึ่งลูกนะก่อนจะหมดเวลานะ ลูกนี้ผมจะยิงเลยครับแล้วก็น่าจะเข้ามั้งใกล้เกินเฮ้ย แม่งออกเฉยผมรั่วเลยครับลูกนี้ โอเคครับผมคลิปนี้ก็เล่นให้ดูประมาณนี้พอนะครับแต่ว่าลูกปิดคลิปแม่ง ผมนี่รั่วเลยครับแม่งออกเฉยนะครับ แม่งระยะแม่งโคตรน่าเข้าแต่ว่าออกนะครับทุกคนโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครอยากดูตัวไหนก็คอมเมนต์มาหรือทักมาบอกผมได้เลยนะครับถ้าผมหามาทำได้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับทุกคน ฝากติดตามด้วยนะครับ